ฉันมาจากเวียดนาม และฉันชอบที่จะดื่มกระทิงแดงเป็นอย่างมาก และที่สำคัญ ฉันไม่สามารถลืมมีดจากประเทศไทยได้เลยจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้ แอดก็มีประเด็นที่เกี่ยวกับคอมเมนต์ชาวอาเซียน กับคำถามที่ว่า ทำไมสินค้าไทยถึงได้รับความนิยมในอาเซียน โดยสินค้าไทยนะครับมีอยู่ทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชา พม่า หรือประเทศในอาเซียนอื่นๆ ในขณะเดียวกัน เวียดนามก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเช่นกัน เห็นได้จากที่ทางการไทยพยายามที่จะจัดบูธแสดงสินค้าในเมืองสำคัญสำคัญของเวียดนามทุกปี นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวียดนาม มีสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของเพื่อนบ้านชาวอาเซียนกันบ้างนะครับว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับสินค้าไทยของเราและบริการ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ฉันหลงรักเมืองไทยมาก และฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทยมาแล้ว สิบสอง ครั้ง และที่สำคัญ ฉันก็ยังอยากจะกลับไปที่นั่นอีก ทุกอย่างยอดเยี่ยมมากในประเทศไทย ทั้งบรรยากาศ อาหารอร่อย สินค้าคุณภาพสูง ผู้คนที่นั่นเป็นมิตรและจริงใจ การบริการส่วนใหญ่ทำให้ผู้เยี่ยมชมพึงพอใจ และพร้อมที่จะกลับไปอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดมานะครับ สินค้าของไทยถือว่ามีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ โดยเฉพาะสินค้าที่มีอยู่ทั่วอาเซียน ท่านถัดมานะครับ ชาวเวียดนามชื่นชอบสินค้าจากประเทศไทย รวมถึงฉันด้วยเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ต้องยอมรับว่าคนไทยทำการตลาดได้ดีมาก ฉันอยู่ที่ญี่ปุ่น และถ้ามีสินค้านำเข้าก็จะต้องมีสินค้าไทย ส่วนในเวียดนามเอง ยังคงต้องเรียนรู้จากประเทศไทยอีกมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย อย่างเช่น พัทยา ภูเก็ต ฉันเคยฟังการรีวิวของคนทั่วไปที่เคยเดินทางไปที่นั่น ที่นั่นไม่ได้ดีไปกว่านินบินหรือนาจางมากนัก แต่นักท่องเที่ยวที่เคยไปแล้ว ก็ยังอยากกลับไปที่นั่นอีก หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า นอกจากนี้ในประเทศไทยยังมีโซนสวนสาธารณะที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ในเวียดนามไม่มีสวนสาธารณะประเภทนี้ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงมาพักผ่อนหย่อนใจน้อยลง ระบบขนส่งสาธารณะของไทยครอบคลุมในหลายๆเส้นทางท่องเที่ยว ดังนั้นนักท่องเที่ยวก็สามารถเที่ยวไปอย่างมีความสุข ในส่วนของเวียดนามนั้น อาจจะมีทิวทัศน์ที่ดีกว่าประเทศไทย แต่เครือข่ายการให้บริการสาธารณะนั้น ยังไม่สามารถทำให้การท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพมากนัก ประเทศไทยมีระบบการบริการที่มากเพียงพอ และพวกเขานำหน้าพวกเรามาอย่างยาวนาน เพราะพวกเขามีการวางรากฐานที่ดีมากกว่า แต่ในตอนนี้ เวียดนามกำลังจะพัฒนาทุกด้านให้ดีขึ้นแล้ว เวียดนามมีการส่งออกไปอเมริกามากกว่าประเทศไทย ส่วนใน อี ยู เรากำลังจะเพิ่มการส่งออกที่มากขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ สินค้าไทยมีคุณภาพที่มากกว่าแหล่งอื่นๆ เมื่อเทียบกับราคาจากกัมพูชา ท่านถัดมานะครับ มาเลเซียนั้นต้องนำเข้าแรงงานถูกจากอินโดนีเซีย เมียนมา และฟิลิปปินส์ทุกปี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ท่านนี้ก็กล่าวว่า ว้าว แล้วสินค้าประเภทไหนบ้างของเวียดนามในประเทศไทยที่ได้รับความนิยมล่ะ หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า ส่วนมากจะเป็นสินค้าของบริษัทแบรนด์ต่างประเทศที่มีแหล่งผลิตในเวียดนาม อย่างเช่นรองเท้า ไนกี้ Adidas Samsung Canon Printer ได้ยินมาว่าที่ประเทศไทยชื่นชอบกาแฟ และมีการนำเข้าจากเวียดนามอีกด้วย สิ่งที่ส่งออกไปยังประเทศไทยของเวียดนามส่วนมากเป็นสินค้าเกษตรกรรม ถ้าถัดมานะครับ กาแฟมันไม่ได้มีมูลค่าการส่งออกที่มากมายขนาดนั้น และมีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า ใครบอกว่าไม่มีค่า สินค้าเกษตรอย่างกาแฟ เกือบทุกคนที่บริโภคและการกินกาแฟคือชีวิตประจำวัน ส่วนสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยี และแฟชั่น ในหนึ่งปี คุณจะช้อปปิ้งกี่ครั้ง ยังไม่ต้องพูดถึงค่าใช้จ่ายในการผลิตอีก ลองคิดดูว่า การส่งออกสินค้าประเภทไหนที่มีรายได้มากกว่ากัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศของเราสนับสนุนสินค้าของพวกคุณเสมอ แต่ทำไมพวกคุณถึงดูถูกกัมพูชาเรา หลังจากนั้นนะครับก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า คนที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ทุกคน และก็ไม่ใช่ฉันอย่างแน่นอนที่ดูถูกพวกคุณ ท่านที่สองนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น ที่มีความเห็นที่ไม่ดีและดูถูกกัมพูชา เช่นเดียวกันกับชาวกัมพูชา ก็แสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีต่อไทยเช่นกัน แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนของประเทศนั้นๆที่คิดแบบนี้ ท่านที่สามนะครับ บอกให้คนของคุณหยุดเรียกร้องทุกอย่างจากเราก่อน ลองทำแบบสอบถามจำนวนนักท่องเที่ยวในกัมพูชา คุณจะเห็นว่าใครสนับสนุนกัมพูชาบ้าง นักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวนมากยังคงอยากไปเที่ยวกัมพูชา แต่เราขอให้พวกคุณอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อยู่กับอดีต ท่านที่สี่นะครับ ไม่จริง อย่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ กัมพูชามีความสำคัญเช่นกัน หากไม่มีแรงงานของพวกคุณ เราก็อาจจะไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น และยั่งยืนได้เช่นกัน เพราะเราต้องอาศัยพึ่งพากัน คนที่ห้านะครับ เลิกทะเลาะกันเถอะ เราเป็นคนเอเชีย พวกเราคือประเทศในอาเซียน เราต้องแสดงความเคารพและความรักต่อประเทศเพื่อนบ้านของเรา เพราะเราเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นโปรดหยุดทะเลาะกัน เคารพทุกโพสต์ ทุกความคิดเห็น ขอขอบคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สินค้าไทย อยู่ทั้งในเวียดนาม ลาว กัมพูชา และเมียนมา ในขณะที่สินค้าไทยในประเทศไทยเอง แทบจะไม่ต้องนำเข้าสินค้าพวกนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยและกัมพูชา พวกเราเป็นพี่น้องกัน มันจึงไม่แปลกที่ในกัมพูชาจะมีสินค้าไทย ท่านถัดมานะครับ หยุดพูดสิ่งที่ไม่ดีต่อกัน เราอาเซียนต้องสามัคคี และเดินไปด้วยกัน อาเซียนและเราจะเข้มแข็งเพื่อจัดการกับชาติใดๆในโลกของการค้าขาย เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพวกเราในอาเซียน คอมเมนต์ถัดมานะครับ การเปิดการค้าเสรีทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคของไทย สามารถส่งไปยังทั่วอาเซียนได้ อีกทั้งยังมีราคาที่จับต้องได้ ไม่แพงมากจนเกินไป เมื่อเทียบกับสินค้าจากแหล่งอื่น นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สินค้าไทยได้รับความนิยมในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันจะเลิกเถียงกับเวียดนาม เพราะไทยยังคงขาดเวียดนามไม่ได้ และเวียดนามก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไทยเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันมาจากเวียดนาม และฉันชอบที่จะดื่มกระทิงแดงเป็นอย่างมาก และที่สำคัญ ฉันไม่สามารถลืมมีดจากประเทศไทยได้เลยจริงๆ ท่านถัดมานะครับ สินค้าและบริการของไทย สามารถกระจายได้ดีในแถบอาเซียน ว่าด้วยเรื่องราคาและคุณภาพ สินค้าบางชิ้นปลอดภาษี มันจึงทำให้สินค้าต่างๆ แพร่กระจายไปทั่วอาเซียน โดยเฉพาะ ลาว เวียดนาม และกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวว่า เราควรสนับสนุนซึ่งกันและกัน ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในอาเซียน เราจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยกัน และที่สำคัญจะไม่ยอมให้คนนอกมาแบ่งแยกเราได้ และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ประเทศไทยควรจะเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา เพราะในอดีตดินแดนของไทยเคยเป็นของกัมพูชา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอาเซียนที่มีต่อประเด็นที่ว่า สินค้าไทยและบริการของไทยในอาเซียน ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า และเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าทำไมสินค้าไทยถึงได้รับความนิยมในหมู่เพื่อนบ้านอาเซียนของเราครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด เกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ